วันว่างๆหลังเลิกงาน ปลูกผัก สวนครัวกินได้ ผักนางเลือดเอ้าเป็นในเลยตัวนี้ เป็นเมล็ด ใบกะเพรา แมงลัก ใบแมงลักนี่พอสิใหญ่กับหอยครับพี่น้องมากิน ต้นนี้คือต้นแคนะครับ ข่ากำลังแตกหน่อ ใบแมงลัก นี่กาบอังหนูนะครับ กำลังจะติดนะครับ มะละกอ ข่าแตกหน่อ อันนี้ก็คือกาบอังหนูนะครับ เถาวัลย์พันเกวียน เยี่ยวรถ อันนี้ เพิ่งได้อ้อย อ้อยดำ อ้อยดำนี่ก็เป็นยาเหมือนกันนะครับ เอาละครับเริ่มแตกใบ ต้นผงชูรสก็แอบอยู่ ก็จะพืชข้างรั้วบ้าน ผักข้างรั้วบ้านครับนี่ ตะไคร้ กำลังแตกกอ โอ้มะกรูดครับมะกรูด มะกรูดกำลังแตกใบ อ้อยสามขุม นี่ต้นนี้ต้นใหญ่นะเขาเรียกว่า ใบมันจะสวยงามนะครับ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะเมื่อกี้อาจารย์มาบอกอยู่ จำชื่อไม่ได้ครับเดี๋ยว จะถามอาจารย์ให้ใหม่ครับ ปลูกอ้อยครับปลูกอ้อยปลูกอ้อยไว้เลี้ยงช้างครับ เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ ใต้ต้นแค พี่ธนินบ้านกกแค ฉายาได้แต่ใดมา นี่แหละครับ กกแค เป็นแนวทิวเลยนะครับ กับพี่น้องอันนี้คือช่องธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนครับ รดน้ำ ผักสวนครัวรั้วกินได้ อันนี้เครือเถาวัลย์นะครับ ต่อไปก็จะขึ้นพัน เกลียวไปตามนี้ครับเป็นร่มเงา ความสวยงามครับใบใหญ่นะครับอันนี้เพิ่ง ขอเข้ามาปลูกนะครับ เพิ่งลงดินครับ ลงดินเครือยาวแล้วครับแป๊บเดียวครับปลูกทีเดียวเครือยาวเลยครับ มันจะเป็นเครือพันธุ์ใบสวยงามนะครับ พื้นที่จำกัดครับแต่เราก็พยายามปลูกครับเวลา ไปตลาดลืม ซื้อลืมเอาลืมตะไคร้เราก็ขูดตะไคร้ของเรานะครับอ้าวลืมข่าเราก็ขูดข่าของเราที่ปลูกไว้นะครับอ้าวลืม ใบมะกรูดเราก็เด็ดใบมะกรูดของเรานะครับ คือสมุนไพร ที่เราปลูกไว้ ใส่ต้มยำทำแกงครับนี่ แตกหน่อ นี่ครับมะละกอ คาดว่าไม่เกินสองเดือน ได้กินลูก แน่นอน ตอนนี้ปลูกมาประมาณเดือนกว่าๆครับ ธรรมชาติ ไม่ได้ขึ้นเองนะครับ เราต้องมาปลูก ปลูกแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยธรรมดาครับ ไม่ได้ต้องทำอะไรมากมาย ใช้พื้นดิน ที่เรามีอยู่ นะครับ ปลูก ผัก ใบนางเลิศใบเลิศ ปลูกไว้อยู่ไว้กินนะครับพี่น้อง อันนี้คือมะยม รักยมรักยม อันนี้นะครับกำลังแตก ใบหูเสือ เข้าบ้าน มาดูกัน เชฟ ฝุ่นไว้อีกรอบนะครับ อันนี้คืออ่อมเนื้อ สูตรอาจารย์ ปรีชา มีผักสวนครัว อันนี้คือ บอน ดำ กำลังแตกนะครับ มีลำไย ไหทองคำโอ้ยไม่ใช่ครับต้นลำไย ใบหัวเสือก็อยู่ข้างกระถาง มะกรูดต้นนี้ครับ โตแล้วครับ พอได้เด็ด ใบใส่ต้มยำทำแกงนะครับ กระถางบัวก็กำลังจะแตก อันนี้ต้น ละมุดอินเดีย มะนาว พร้อมโตทำการแสดง ใบกะเพรา ผักหอมเปรย์ ครับพี่น้อง สมุนไพร ตั้งใจปลูกนะครับไม่ใช่ขึ้นเองนะครับ จะถือว่าเป็น ธรรมชาติข้างรั้ว สวนเล็กๆ แต่เราก็ปลูก ของไม่อยู่ไม่กินนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องดูแล้วก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินท์กาแฟสะเดิด ด้วยนะครับพี่น้อง ฝากไว้เลยนะครับช่องเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยชีวภาพนะครับแล้วก็น้ำหมักปุ๋ยน้ำหมักถ่าน ปุ๋ยน้ำหมักถ่านตัวนี้คือจะบำรุงใบ ปุ๋ยชีวภาพคือบำรุงราก และบำรุงรากที่ดีก็คือนี่ครับ ต้น ว่านหางจระเข้ครับ ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับแช่น้ำสักสองวัน เอาน้ำ ไปรดนะครับ บำรุงรากได้อย่างดีครับ อันนี้การันตีจาก ผู้เชี่ยวชาญที่เขาแนะนำมาแล้วก็เขาเห็นผลนะครับ หักกิ่งครับกิ่ง กิ่งที่มันโตๆ ที่จะเสียแล้วครับหัก เป็นชิ้นชิ้นประมาณสักสองเซนสามเซนนะครับแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ เป็นน้ำหมักราก ต้นไม้อย่างดีเลยนะครับ สวยงามครับพี่น้องอาครับ สำหรับคลิปนี้ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับสวัสดีครับ